มาครับ สาวอุยพามาอยู่เหรียญปูนคือเก่าครับยามมือแรงครับผม ทำทุกอย่างครับที่ได้ตังค์ครับ ขนใหญ่สิ่งของเครื่องจักรครับ ช่างอุ้ยช่วยได้ครับ 0878749987 ฝากน้ำพีน้ำนองคือเก่า ช่วงนี้ห่างหายครับไปโดนเติบ ติดภารกิจครับบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมครับผม มื้อนี้ครับอยู่อำเภอรัตนบุรีครับผมบ้านเกิดเมืองนอนครับ ภารกิจยกโบสถ์ปูนครับผม มื้อนี้ก็14คิวครับผม ขับโดยช่างเท่ครับ มือไม้หัดครับเด็กน้อยม.2ครับ เพิ่นมาหาความรู้ครับ หารายได้ระหว่างเรียนครับผม ช่วงปิดเรียนครับเขามาเฮ็ดงานกับช่างอุ้ยครับ พอได้ค่าเทอมครับ ว่าได้ลูกพี่ ฟังมาเด้อฟังมาเด้อ เอาสูงทำนี่ก็ได้สวิงมาปุ๊บ แล้วก็หุบข้อเข่าย้อนสลิงลงเลยโอเคปะ
ครั้งละหมื่นละหมื่นไปเลยนะ เราทำไปเห็นมือเดียวกับบ่คำเลย เดียวยกพวกเล็ก วางแค่ยกบ้าง ถ้าเราเสียบโต้เลยกันยกแม่ไปขาดให้กันต้นจ่อย
เหมือนเดิมครับเวลาเย็นครับผม โอ้ขึ้นแรงแท้ลูกพี่ สงสัย อยากกลับบ้านแล้วครับ เร่งเครื่องชิบหายเลยลูกน้อง <laughs> สงสัยอยากกลับบ้านแล้ว มือไม่หัดขับครับ วัยรุ่นใจร้อนไปหน่อยนึง <laughs> สงสัยหิวเข่ามั้งครับนี่ <laughs> วัยรุ่นใจร้อนครับ สงสัยหิวเข่าครับเร่งเครื่องแห้งไปหน่อยเหมือนกันนี่ <laughs> งานภาคสนามครับผม มือไม่หัดขับครับช่างเท่ครับ หารายได้ระหว่างเรียนครับผม เกี่ยวมากเลยไอ้น้อง ล่างออกบ่เนาะนี่เนาะปูนก็ติดรถไหลเด้อ กดผิดกดถือครับ น้องไม่น้องไม่ พี่ใหญ่ของเขาครับใส่ได้หลายครับ6-7 คิวได้ครับ เบิดแล้ววะหัวหน้า โอ้ใส่ได้หลายครับ เบิดแล้วเรียบร้อย ไปแล้วครับ เบิดแล้วเรียบร้อยครับผ่านไปแล้ว7 คิว เก็บไทยก่อนเก็บไทยก่อน ไปแล้วครับช่างเท่ครับ ช่างบอยช่างตาครับยูครับช่างแอร์ยูเห็นงานถ่ายอยู่บ้านครับ บรรยากาศเนี่ยามมื้อแลงครับผม แดดลมลมตกเลยครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าตาโชเฟอร์ครับ หารายได้ระหว่างเรียน ถูกพี่ เร่งเครื่องแห้งแต่หิวเข่าสิ <laughs> เวทมือนี่ครับตากแดดครับนี่ วันนี้ออกเล็กครับวันเจ็บเจ้าหนอก
เหลือเจ้าของลูกหนึ่ง เหลือเจ้าของนั่น 3 คิวพอว่า3 คิว 4 คิวป่ะ
ผ่านไปอีกหนึ่งภารกิจครับผม เดี๋ยวค่อยรับชมกันใหม่ครับเที่ยวใหม่มาก่อน เมื่อนี้พอสำนีก่อนครับ ลาไปแล้วสวัสดีครับ